ถ้าคุณคิดว่าเงาของคุณเป็นเพียงแค่เงา คุณอาจคิดผิด เธอหายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เงาของเธอยังคงอยู่ บางสิ่งกำลังซ่อนอยู่ในเงามืด และมันกำลังรอคุณ อลิเซียเดินเข้าไปในความมืด แต่คนที่เดินออกมาไม่ใช่เธออีกต่อไป เงาอาจไม่ได้ติดตามคุณ แต่บางครั้งมันอาจนำหน้าคุณไปแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมเรื่องราวของอลิเซียจะทำให้คุณขนลุก อลิเซีย ซิลเวอร์สโตน เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในทางเดินแคบ แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะไม่แน่นอน อากาศเย็นเยือกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด อลิเซียเดินช้าๆสายตาสอดส่องไปรอบ ฮ่าฮ่า เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลิ่นอับชื้นของกำแพงเก่ากดทับความรู้สึก เสียงแผ่วเบาราวกับเสียงหายใจดังมาจากด้านหลัง เธอหันขวับไปทันที แต่พบเพียงความว่างเปล่า หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอกลืนน้ำลายช้าๆ มือกำแน่นจนรู้สึกถึงเล็บที่จิกเข้าเนื้อ เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม เธอเร่งฝีเท้าความกลัวพุ่งทะลักในเส้นเลือด ไฟเหนือศีรษะกระพริบแรงขึ้นแล้วดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท ลมหายใจเธอหนักและสั้นลง เสียงขยับเขยื้อนดังขึ้นตรงหน้า มือเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่ของเธอ อลิเซียสะดุ้งสุดตัว ร่างเธอแข็งทื่อไม่กล้าหันกลับไปมอง ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู คำพูดนั้นไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความเย็นเยือก เธอกัดฟันแน่นพยายามก้าวออกไปข้างหน้า แต่ขาทั้งสองข้างหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น มือเย็นเฉียบนั้นเลื่อนช้าๆลงมาตามแขนของเธอ ความหนาวแทรกซึมลึกเข้ากระดูก เธอเบิกตากว้างพยายามกลั้นเสียงกรีดร้อง แล้วจู่ๆมือที่แตะอยู่ก็หายไป ร่างกายเธอเป็นอิสระอีกครั้ง เธอหันกลับไปทันที แต่ที่ตรงนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย เพียงแต่ เงาของเธอที่สะท้อนอยู่บนผนัง มันไม่ได้ขยับเหมือนเธอ อลิเซียตัวแข็งค้าง เงาของเธอยืนนิ่งแต่เธอรู้ว่าเมื่อครู่เธอขยับ หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก ดวงตาจับจ้องไปที่เงานั้น มันค่อยๆขยับแต่ไม่ใช่ตามการเคลื่อนไหวของเธอ แขนของเงาเริ่มยกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เหมือนมีบางสิ่งอยู่ในนั้น มือของมันกำแน่น นิ้วค่อยๆแยกออกทีละนิ้ว อลิเซียขยับถอยหลังแต่เงากลับเดินเข้ามาหา แสงไฟที่กระพริบอยู่ดับวูบลงอีกครั้ง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ลมหายใจเธอสั่นเครือ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากเงามืด เสียงกระซิบ เสียงหัวเราะแผ่วเบา เธอหลับตาแน่นพยายามบังคับให้ตัวเองตื่นจากฝันร้าย แต่เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงานั้นไม่ได้อยู่บนผนังอีกต่อไป มันอยู่ตรงหน้าเธอ อลิเซียผงะถอยหลัง แต่ร่างของเงานั้นขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม เธอเห็นมันชัดขึ้น ร่างดำทะมึนไม่มีใบหน้า เพียงเงาสีดำที่บิดเบี้ยวและสั่นไหว เธอหายใจแรงขึ้นความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เงานั้นเงยหน้าขึ้นแม้จะไม่มีดวงตาแต่เธอรู้ว่ามันกำลังจ้องมองเธอ อลิเซียพยายามก้าวถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา ปลายนิ้วดำทะมึนคลืบคลานเข้าใกล้ เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือของเงาสัมผัสลงบนแขนของเธอ ความรู้สึกเหมือนน้ำแข็งแล่นผ่านเส้นเลือด ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือข้า เสียงนั้นดังชัดเจนในหัวของเธอ อลิเซียเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว เธอพยายามสะบัดตัวออกจากเงานั้น แต่ยิ่งดิ้นร่างของเธอกลับยิ่งจมลงในเงามืด ข้อมือของเธอเริ่มจมหายไป เหมือนเงากำลังกลืนกินเธอทั้งเป็น อลิเซียพยายามดิ้นรน แต่เงานั้นเหนียวแน่นราวกับโคลนดำที่เย็นเฉียบ แขนของเธอถูกดึงลึกลงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ความหนาวเยือกแล่นเข้าสู่กระดูก เธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับหายไป ริมฝีปากของเธอเริ่มสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เงานั้นคืบคลานขึ้นมาถึงไหล่ของเธอ ราวกับมันกำลังจะกลืนกินเธอทั้งหมด อลิเซียสะบัดตัวสุดแรง และทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ข้าคือเจ้าและเจ้าคือข้า เธอรู้สึกเหมือนบางอย่างแทรกเข้ามาในจิตใจ ภาพในหัวของเธอหมุนวน เงานั้นกำลังซึมเข้าไปในตัวเธอ เธอรู้สึกเหมือนความคิดของเธอกำลังถูกดูดกลืน นิ้วมือของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ เธอกรีดร้องแต่เสียงนั้นฟังดูไม่ใช่ของเธออีกต่อไป มันต่ำลึกและเย็นยะเยือก เงาในตัวเธอกำลังหัวเราะ อลิเซียพยายามต้านทาน แต่แล้ว ภาพทั้งหมดดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงร่างของเธอที่ยืนอยู่ นิ่งสนิท ริมฝีปากของเธอค่อยๆแสยะยิ้มออกมา แต่ในแววตาของเธอ ไม่มีอลิเซียอยู่ในนั้นอีกต่อไป รอยยิ้มบนใบหน้าของอลิเซียคงอยู่ แต่ความรู้สึกภายในของเธอกลับว่างเปล่า ราวกับเธอเป็นเพียงเปลือกที่ไร้วิญญาณ ขาของเธอก้าวไปข้างหน้าเองโดยไม่ต้องสั่งการ เงามืดยังคงเกาะกุมอยู่ในตัวเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องในหัว ตอนนี้เจ้าคือข้าโดยสมบูรณ์ เธอยกมือขึ้นมอง นิ้วของเธอยังคงเป็นสีดำสนิท มันค่อยๆจางหายกลับเป็นปกติ แต่เธอรู้ว่ามันยังอยู่ มันซ่อนอยู่ข้างใน เธอหายใจเข้า กลิ่นอับของทางเดินแคบยังคงอยู่ ไฟที่กระพริบดับสนิท แต่เธอเห็นทุกอย่างชัดเจนกว่าที่เคย เธอเดินไปข้างหน้า ก้าวเดินนั้นเงียบสนิท ไม่มีเสียงฝีเท้า ร่างกายเธอเบาราวกับอากาศ เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง แรงดึงดูดของเงามืดรอบตัว มันกระซิบอีกครั้ง ถึงเวลาตื่นขึ้นแล้ว เธอหยุดนิ่ง หันไปมองเงาของตัวเองที่ทอดยาวบนพื้น เงานั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป มันยืนสูงกว่า บิดเบี้ยวและเคลื่อนไหวได้เอง เงานั้นยิ้มให้เธอ รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ อลิเซียไม่สามารถละสายตาได้ เงานั้นค่อยๆก้าวออกจากพื้น ราวกับมันกำลังจะหลุดออกมาสู่โลกแห่งความจริง อลิเซียยืนนิ่ง เงานั้นขยับตัวเองออกจากพื้น เหมือนของเหลวสีดำกำลังไหลออกจากผนังและพื้นดิน มันก่อตัวเป็นร่าง สูงชะลูด บิดเบี้ยว ไม่มีใบหน้ามีเพียงดวงตาสีดำสนิท มันจ้องมองเธอ เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนเธอกำลังถูกดูดเข้าไป เงานั้นค่อยๆยื่นมือออกมา มือที่เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว เสียงแหบพร่าดังขึ้นในอากาศ ในที่สุดเจ้าก็พร้อมแล้ว อลิเซียพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายเธอไม่ขยับ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงานั้นเข้าใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มือเย็นเฉียบแตะที่แก้มของเธอ เธอสะดุ้งความเย็นแล่นไปทั่วร่าง ความมืดค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวหนังของเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน จิตใจของเธอแตกกระจาย ภาพในหัวบิดเบี้ยว เสียงกระซิบดังก้อง ไม่มีอลิเซียอีกต่อไป เธอพยายามกรีดร้อง แต่สิ่งที่ออกจากปากเธอ เป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะเยือกเย็น เงาที่อยู่ตรงหน้า ค่อยๆซึมเข้าไปในตัวเธอจนหมด เธอทรุดลงกับพื้น มือสั่นไหว เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า รอยยิ้มแสยะกว้างปรากฏบนใบหน้า แววตาของเธอว่างเปล่า อลิเซียลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป อลิเซียยืนนิ่ง ลมหายใจของเธอช้าและเย็นเยียบ เธอมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ทุกสิ่งดูเปลี่ยนไป กำแพงเก่ากลับดูซีดจางราวกับถูกกลืนกินด้วยเงามืด อากาศหนักอึ้งเหมือนแบกรับบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอยกมือขึ้นดู นิ้วมือเรียวของเธอดูปกติ แต่ข้างใน บางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวหนัง มันไหลเวียนไปทั่วร่างกาย เหมือนของเหลวดำที่ไม่สามารถควบคุมได้ ริมฝีปากเธอยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอ แต่เป็นรอยยิ้มของมัน เสียงในหัวเธอกระซิบอีกครั้ง ถึงเวลาแล้ว เธอก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงฝีเท้า ร่างกายเบาเหมือนเงาล่องลอย เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่อลิเซียคนเดิมอีกต่อไป ความมืดในตัวเธอกำลังเติบโต และเธอรู้ดีว่าเธอต้องการอะไร เธอออกจากทางเดินแคบ ออกไปสู่โลกภายนอก แสงไฟจากถนนสาดส่องลงมา แต่เธอรู้สึกได้ว่าแสงนั้นไม่มีผลอีกแล้ว เงามืดติดตามเธอราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเธอ เธอหยุดยืน มองไปรอบ ฮ่าฮ่า แล้วกระซิบกับตัวเอง ตอนนี้ถึงเวลาหาเหยื่อ อลิเซียยืนอยู่ใต้แสงไฟถนน แต่เงาของเธอยังไม่หยุดเคลื่อนไหว มันบิดเบี้ยวและยืดยาวผิดธรรมชาติ สายตาของเธอกวาดมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ผู้คนเดินผ่านไปมาไม่มีใครสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอ ริมฝีปากเธอยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง แต่ดวงตาของเธอ ว่างเปล่า เธอเดินเข้าไปในฝูงชน ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาสะท้อนในดวงตาของใครเลย เธอเป็นเพียงเงามืดที่แฝงตัวอยู่ ซ่อนอยู่ในร่างของอลิเซีย เสียงในหัวกระซิบแผ่วเบา เจ้ากับข้าเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว เธอหยุดเดิน จ้องมองร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ริมทาง เด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่เพียงลำพัง ร่างเล็กๆนั้นหันมามองเธอ ดวงตาของเด็กสาวสะท้อนภาพของอลิเซีย แต่ในดวงตานั้นมีบางอย่างขยับอยู่ในเงาสะท้อน เด็กสาวนิ่งงันดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากเธอสั่นระริก อลิเซียยกนิ้วชี้ขึ้นแตะริมฝีปากของตัวเอง อย่ากลัว เสียงของเธอนุ่มนวลแต่เย็นเยียบ ลมหายใจของเด็กสาวติดขัด ขาเริ่มถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า แต่ก่อนที่เธอจะวิ่งหนี เงามืดจากตัวอลิเซียก็เคลื่อนเข้าหา มันเลื้อยไปตามพื้น ยืดยาวและล้อมรอบเด็กสาว ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอ เพียงไม่นาน เงามืดก็ค่อยๆหดตัวกลับไปสู่อลิเซีย ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบสงบ ผู้คนยังเดินผ่านไปมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อลิเซียหันหลังเดินจากไป ไม่มีร่องรอยของเด็กสาวคนนั้นอีกแล้ว เงามืดในตัวเธอพอใจ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เราจะหิวอีกครั้งเร็วๆนี้ รอยยิ้มของเธอค่อยๆจางลง เธอเดินลับหายไปในเงาของตึกสูง เหลือเพียงความมืดที่ยังคงซ่อนอยู่ รอเวลาที่จะกลืนกินเหยื่อรายต่อไป